ครับมาดูระบบสมาชิกของ guitarfriends.net นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเว็บไซต์เรานะสามารถรับรอง 2 ภาษาได้นะครับ support 2 ภาษาครับสามารถที่จะสลับเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ เป็นเพื่อนชาวต่างชาตินะครับอยากจะใช้งานก็สามารถที่จะสลับเป็นภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกัน นะฮะอันนี้ ก็สามารถที่จะสลับได้จากเมนูภาษาด้านล่างแล้วก็การสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถทำได้โดยการที่ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรปกตินะฮะหรือจะสมัครด้วย Facebook Login ก็ได้นะครับ ซึ่งพอเข้าระบบครั้งหลังเนี่ยพอเป็น Facebook Login ก็จะง่ายหน่อยนะครับกดก็เข้าไปได้เลยนะครับ ในโหมดที่เป็นสมาชิกทั่วไปนะครับคุณจะเข้าสู่หน้า Home ก่อนนะฮะโดยที่อาจจะมีเพื่อนออนไลน์จำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีไทม์ไลน์นะครับอยู่ตรงกลางคุณสามารถที่จะโพสต์ ข้อความนะครับได้เหมือน Facebook เลย วางลิงก์หรือแชร์โพสต์อะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ นะแล้วก็คนที่เป็นเพื่อนหรือว่าคนที่มาดูในหน้า feed home เนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนะอันนี้เราก็เห็นของคนอื่นเช่นเดียวกันอันนี้เป็นตัวอย่างของ feed ที่เป็น วิดีโอนะครับโดยเอาYouTube ลิงก์เนี่ยมาวางปุ๊บแล้วก็โพสต์ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับคุณสามารถกดไลค์หรือกด React ได้เช่นเดียวกันกับ Facebook นะครับกด Love กดคอมเมนต์ แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็สามารถที่จะแชร์นะครับไปเป็น wall ของคุณหรือ wall เพื่อนของคุณก็ได้นะครับ สามารถที่จะโพสต์รูปก็ได้นะฮะโพสต์รูปก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ โพสต์รูปได้ แล้วก็โพสต์คอนเทนต์ต่างๆนะฮะอาจจะเป็นบทความนะฮะประกอบรูปภาพ นะก็จะสามารถดูได้เช่นเดียวกัน นะครับ อะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นการโพสต์รูปหรือเวลาเราสร้างเพจเวลาเรามีกิจกรรมในโมดูลอื่นๆ section อื่นๆเนี่ยมันก็จะมา แสดงผลที่ไทม์ไลน์เช่นเดียวกันนะฮะนี่อัปเดตรูปปกอะไรต่างๆพวกนี้แม้แต่โพสต์เพลงอะไรพวกนี้นะเพลงนี้ก็จะมาอยู่หน้า feed เหมือนกัน ทางด้านขวานี่ก็จะเป็นเทรนด์นะครับเทรนด์แฮชแท็กนะฮะที่มีการแฮชแท็กเกิดขึ้นบนเว็บไซต์ส่วนทางฝั่งขวาบนเนี่ยเขาเรียกว่า shout box นะครับภาษาไทยไม่รู้มีคือแปลว่าอะไรเลยเรียกว่ากล่องเปล่าประกาศนะฮะสามารถที่จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าพิมพ์กวนหรือว่าสแปมมากๆก็อาจจะโดนบล็อกได้นะครับ สวัสดีครับเนี่ยนะฮะ ใส่อีโมจิคอนได้นะครับอีโมจิได้ ซึ่ง นะฮะมันก็จะไป อันนี้ทุกคนจะเห็นหมดเลยนะครับไม่จะเป็นเพื่อนหรือไม่ได้เป็นหรืออะไรก็ตามนะฮะก็จะเห็นนะครับ กดไปหลายอันละ1 2 3 4นะครับโดยที่ก็จะสามารถกดไลค์ Shoutbox นี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้จำกัดนะฮะแต่มันจะไหลไปเรื่อยๆนะฮะมันจะแบบไม่ได้แบบไปตามดูได้ในภายหลังอะไรคล้ายๆแบบ เหมือนเสียงตามสายอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะมีลิงก์ไปสู่ฟอรัมนะครับเพื่อที่จะอาจจะไปถามตอบอะไรบางอย่างกันสำหรับ Guitar Friends นะครับทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยระบบสมาชิกนะครับคุณยังสามารถเช็คว่ามีใครมาคอมเมนต์กดไลค์หรือว่าชวนคุณไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้นะครับ หรือมีคนกดไลค์นะฮะมีใครโพสต์อะไรบางอย่างนะครับนี่ก็เป็น activity เป็น notification นะครับส่วนข้อความนะครับแชทก็สามารถที่จะเปิดแชท หรือดูข้อความที่คุยกับเพื่อนนะครับดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เราแชทกับใครมาบ้างนะฮะ อันนี้จะขึ้นเป็นรายชื่อเพื่อนเฉยๆนะครับถ้าไม่มีเพื่อนมันก็จะไม่เห็น แล้วก็คำขอเป็นเพื่อนนะฮะจะเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะจะมีใครขอเราเป็นเพื่อนก็จะมีแสดงผลตรงนี้นะครับนี้นอกจากนั้นเนี่ย ระบบสมาชิกเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของตัวเองหน่อยนะฮะ กดไปที่รูปภาพตัวเองก็ได้ครับ ถ้าเป็น Facebook เนี่ยรูปภาพอวตารจะถูกดึงมาอัตโนมัติแต่ถ้าคุณสมัครด้วยอีเมลนะครับก็อาจจะต้องไปเพิ่มรูปภาพเองนะครับกดเลือกรูปภาพเข้ามาแล้วก็ รูป cover นี่ก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือโปรไฟล์ของคุณเองก็จะมี feed timeline ของตัวเองนะครับเมื่อกี้มันเป็นไทม์ไลน์ของแบบภาพรวมของเว็บไซต์แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณโพสต์อะไรของตัวเองมันก็จะไปขึ้นที่ไทม์ไลน์ของเพื่อนเราหมายความว่าเข้าไปอยู่ที่ feed ของเพื่อนเช่นเดียวกันนะครับ แต่นี่จะเป็น feed ของตัวเองนะฮะใส่รูปใส่อะไรได้ใส่คอนเทนต์หลายๆอย่างได้นะครับข้อมูลพวกนี้คุณก็สามารถอัปเดตโปรไฟล์ตัวเองได้ นะครับ ตั้งค่าผู้ใช้งานนะฮะก็เป็นอะไรยังไง user password อะไรพวกนี้นะครับ PayPal นะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็น email address ที่ใช้ในการ PayPal เนี่ย ก็หมายความว่าบางครั้งเวลาไปซื้อสินค้าที่อยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับหรือรับเงินจากโมดูลต่างๆที่เช่นคุณจะ ตั้งรายการขายอะไรบางอย่างแล้วให้เขาจ่ายเงินเนี่ยบางทีมันจะใช้ PayPal Account นี้นะครับ นะ แล้วก็ตั้งความเป็นส่วนตัวครับ ใครสามารถที่จะดูโปรไฟล์พื้นฐานคุณได้ใครส่งข้อความถึงคุณได้อะไรพวกนี้นะฮะ นะเวลาคุณโพสต์เวลาคุณอะไรต่างๆเนี่ย มันจะ privacy ก็คือความเป็นส่วนตัวเนี่ยตั้งให้เป็นแบบไหนได้นะครับอีเมลแจ้งเตือนเช่นสมมุติว่าอีเมลแจ้งเตือนมันเยอะเกินไปนะฮะก็สามารถปิดได้จากตรงนี้ นะครับ บล็อกได้นะครับใครมากวนนะฮะแล้วก็ไม่โอเคกับใครบางคนนะเราก็สามารถที่จะบล็อกได้หรือมา unblock ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ ตั้งค่าเมนูโปรไฟล์นะครับว่าอยากจะให้ใครเห็น section ไหนใครเห็นอะไรของเราได้บ้างนะครับอย่างตรงเนี้ย นะครับ เห็นเพื่อนแล้วได้ไหมไฟล์แนบตลาดซื้อขายรูปภาพวิดีโอต่างๆพวกนี้ นะครับ รูปภาพล่าสุดรูปภาพที่เราโพสต์ไปมันก็จะมาโผล่ตรงรูปภาพพวกนี้นะครับพอดีเรายังไม่ได้คุยกันเรื่อง section ของโปรไฟล์รูปภาพ ของรูปภาพก็เลยยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะครับ มีอะไรอีกครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวแล้วก็เมื่อกี้ไปแล้วเนาะจัดการรายชื่อเพื่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับจะ add จากตรงนี้ก็ได้เป็น add รายชื่อเพื่อนนะครับหรือถ้าเป็นการ add friend เดี๋ยวว่ากันเรื่อง add friend นะครับดูตรงนี้ให้ครบก่อน คะแนนกิจกรรมเนี่ยจะเกิดจากการที่แบบอาจจะเราโพสต์รูปนะครับคอมเมนต์หรือ เชิญเพื่อน add friend อะไรพวกนี้นะฮะมันจะได้เป็นคะแนนกิจกรรมแล้วก็จะไปใช้ ในกิจกรรมต่างๆบนเว็บไซต์นะฮะจะใช้ซื้ออะไรเป็นส่วนลดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดให้ซื้อแพ็กเกจได้นะครับเอาเป็นว่าสะสมคะแนนกันไปก่อนนะครับการทำกิจกรรมบนเว็บไซต์จะได้เป็น activity point นะอันนี้เขาจะมีแบบทำอย่างไรถึงจะได้คะแนนนะครับก็เป็นการบอกว่า ถ้าคุณทำกิจกรรมใดๆนะได้คะแนนเท่าไหร่อันนี้มันจะเป็น1คะแนนหมดนะครับแต่ว่าสมัครเป็นสมาชิกได้10คะแนนอัปโหลดไฟล์ภาพได้1คะแนนเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ว่าเช่น อยากให้โพสต์วิดีโอเยอะๆก็อาจจะเพิ่มคะแนนให้อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ การซ่อนเนื้อหานะ อันนี้ก็ ซ่อนจากผู้ใช้งานนะครับไม่อยากให้ใครเห็นอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็สมาชิกภาพนี้ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับนะยังไม่มีทีนี้ในฝั่งของการพอเราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยสมาชิก เราก็จะเห็นผู้ใช้งานคนอื่นๆนะครับบางที เอ๊ะนักดนตรีเพื่อนคนนั้นคนนี้น่าสนใจเราก็ ส่งคำขอเป็นเพื่อนไปนะฮะอันนี้ถูกส่งคำขอไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับหรือจริงๆเนี่ยเราเข้าไปในโปรไฟล์ของเขานะฮะแล้วเราก็กดขอเป็นเพื่อนได้เช่นเดียวกันฮะเหมือน Facebook นะฮะ หรือถ้าพบว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีนะฮะก็อาจจะ report ได้นะครับแล้ว ก็บอกด้วยว่า ท่าน report เพราะอะไรพวกนี้นะครับ บางทีอาจจะเป็นผู้ใช้งานปลอมหรือแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะท่านก็สามารถที่จะ เช็คกับทางแอดมินได้นะครับงั้นหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะยังโดยทั่วไปพื้นฐานเนี่ยถ้าท่านใช้งานเว็บไซต์เป็นก็จะสามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับเช่นค้นหาหรือว่าเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรต่างๆรูปภาพถ้าท่านมีคำถามใดๆเกี่ยวกับระบบสมาชิกนะครับก็ทิ้ง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเพราะคลิปนี้จะไปฝังไว้ในฟอรัม แยกออกมานะครับฉะนั้นก็ ลองได้ครับดูได้